เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามนงรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมยังมีเนื้อหาสาระมากมายมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันอยู่เช่นเคย ผมสมบัติศินาครับเดินทางไปในหลากหลายสถานที่ทั่วประเทศไทยนำพาเอาเรื่องราวสาระดีๆมาฝาก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่สวยงาม ผู้คนขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่น่ารู้น่าสนใจมาเสนอผ่านทางรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันไว้ เวลาใดนะครับถ้าท่านมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่ที่ท่านได้รับชมจากทางรายการสาระเรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการนำไปประกอบการท่องเที่ยวของท่านและครอบครัวให้มีความสุขมีความสนุกสนาน อย่างบรรยากาศด้านหลังที่เรายืนอยู่นะครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ มอหินขาวซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับเป็นแท่งหินสูงใหญ่ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ด้วยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเองอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับเป็นสถานที่ แห่งหนึ่งที่น่ามาท่องเที่ยวทีเดียวนี่คือสาระเรื่องราวที่เราอยากนำเสนอผ่านทางรายการส่วนวันนี้สาระเรื่องราวในรายการนั้นจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมกันในรายการเชิญครับ
สมหวัง ได้นางน้องเป็นคู่ครอ
ฟรีสไตล์วาไรตี้
ง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสา
นายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ผมในนามฐานะของอดีตผู้ใหญ่เกาะแตน ตอนนี้คือสถานะคือเกาะเกาะสมุยทั้งเกาะไม่มีผู้ใหญ่บ้านแล้วแต่ผมเป็น ผู้ใหญ่คนล่าสุดของเกาะแตนแล้วก็ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของนายอำเภอนี่จะพาท่องเที่ยว ใน ป่าโกงกลาง เป็นป่า ป่าชายเลนนะครับ แล้วเรามีสะพานเดินเป็น walkboard นี้
ได้ได้
สามร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ จุดประสงค์ของผมนะครับที่การสร้างองค์พระอนุตตรธรรม หรือพระทันใจองค์นี้ขึ้นมา ตอนแรกทีผมก็ให้คนงานขึ้นมาตกแต่งสวนที่ดินบนที่ดินของผม เพื่อทำเป็นจุดชมวิว แต่พอวันหนึ่งผมขึ้นมาเยี่ยมมาดูที่แล้วเกิดมี มีดุดดลบันดาลใจว่า น่าจะต้องสร้างองค์พระ ขึ้นมาสักหนึ่งองค์ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว หรือเป็นเหมือนกับ มี อะไรมาดลบันดาลใจว่าให้ผมสร้างองค์พระขึ้นมา แล้ว ก็ไปประจวบเหมาะกับผมเองอยากจะสร้าง องค์พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างไหนขึ้นมาอยู่แล้วเพื่อจะให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นจุด อ่าของเกาะแตน แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเกาะแตน เพราะตรงนี้เป็นจุดที่เหมาะสมมาก สามารถมองวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย จะมองเห็นขนอมดอนสักสมุยได้ทั่วเลย นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวเกาะแตน นอกจากมาดำน้ำดูปะการัง มาชมป่าชายเลนแล้ว มาดูสภาพ ความเป็นธรรมชาติทิวทัศน์ของเกาะแตนแล้ว ผมอยากเชิญชวนให้มากราบไหว้ พระทันใจองค์นี้ด้วย
เกาะแตนก็คือหมู่สองตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเขตเทศบาลนครนครเกาะสมุย เกาะแตนมีเนื้อที่ประมาณเจ็ดตารางกิโลเมตรโดยประมาณ ที่ท่องเที่ยวของเกาะแตนก็มีสโนว์กิ้งรอบเกาะ มีปะการังและปลาสวยงามที่มีรอบเกาะแตนสามารถดูได้ทั้งปีครับ แล้วก็มีสะพานศึกษาธรรมชาติในป่าโกงกาง เรามีป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ เกิดจากการอนุรักษ์ การเดินทางที่เกาะแตน เราจะมาขึ้นที่ท่าเรือท้องกูด ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีโดยประมาณ แล้วปัจจุบันเรามีเรือโดยสาร ออก ทุกวัน เช้าก็ เก้าโมงครึ่งเที่ยวแรก แล้วก็กลับจากเกาะแตนสมุยก็ บ่ายสามโมงครึ่ง ของทุกวัน ถ้าเกิดมีแขกเพิ่มขึ้นเราก็จะปรับ การเดินทางให้เพิ่มขึ้น แต่ตรงนี้มันเป็นถือเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ขึ้นเกาะแตนเฉลี่ยแล้ว วันละไม่ต่ำกว่า สามร้อย คนต่อหนึ่งวัน ขึ้นมาแล้วก็มาทานอาหารกลางวันที่เกาะแตน แล้วก็ snorkeling เป็น one day trip ต่อไปอนาคตเราพยายามจะมีที่พัก ให้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักที่เกาะแตนได้เพิ่มขึ้น แต่เราก็จะมีอยู่ในขอบเขตของ ผังเมืองและที่เราจัดทำขอนักท่องเที่ยวนิดหนึ่ง ข้อหนึ่ง ก็เกี่ยวกับการมาเที่ยว การให้อาหารป่า เรา จะขอว่ารณรงค์ว่าต่อไปจะพยายามไม่ให้อาหารป่าเพราะว่ามันจะระบบนิเวศมันจะเสีย แล้วข้อสองการ ดูแลปะการังการทอดสมอเอ่ยการ จับปลาแนวปะการังอะไรต่างๆเนี่ย การยิงนกคนเกาะแตนนี่นกธรรมชาติเยอะเช่นนกชาปีไหนเนี่ยจะหายาก ตอนนี้ในอ่าวไทยก็มีเฉพาะเกาะแตนและเกาะเต่า แล้วก็มีอันดามันก็มีเกาะตารุเตา ตัวมันจะสวยและใหญ่แล้วเป็นนกอนุรักษ์อะครับ แล้วต้องไหว้วานว่าคนที่มาเที่ยวแล้วก็ขออยากเก็บกลับไปหรือว่าจับไป เพราะเราต้องการที่อนุรักษ์ไว้เก็บไว้ให้ธรรมชาติสมบูรณ์ที่สุด และเรื่องขยะเหมือนกันครับ เราพยายามตอนนี้รณรงค์ให้แยกขยะก่อนแล้วก็ถ้าทางที่ดีนักท่องเที่ยวเอา มาแล้วขอเอากลับไปด้วย เพราะถ้าว่าคุณไม่เอากลับไปก็เท่ากับว่าเพิ่มพูนในเกาะแตน ต่อไปก็มีปัญหาเหมือนสมุย ที่จะ มีปัญหาเรื้อรังที่แก้กันไม่จบครับ
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้ มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม จะหัวตื่นตัวติดตามขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่นบนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย